สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์อีกแล้วจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามาเบิ่งย่าเนาะ ย่าเพิ่นห่อข้าวต้มมัดเนาะ บ้านเฮาเอิ้นข้าวต้มมัดแม่นบ่นี่ ข้าวต้มมัดแหละเนาะ นี่จ้าทุกคน เอ็ดกินเนาะจ้าทุกคน เอ็ดกิน ย่าเพิ่นมาห่อสู่กินเนาะ แม่นะห่อมิได้จ้าทุกคน เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันขลำ ห้ามห่อ ห้ามหัด ห้ามเย็บเนาะ คนท้องจ้ะ ก่อนจะพาไปเบิ่งแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวด้วยจ้า ส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียวจ้ะทุกคน ข้าวเหนียวดิบๆนี่แหละ นี่ข้าวสารเนาะ ข้าวสารใส่ข้าวเหนียวจ้ะ เอ็ด อันนี้ก็จะเป็นถั่วดำ ถั่วดำก็ซื้อเอาเนาะจ้ะทุกคน ซื้อมาแล้วก็แช่คืนนึง แช่คืนนึงแล้วก็ต้มซะก่อนเนาะ ย่าบุญ ต้มให้มันผุยซะก่อนเนาะ ต้มให้มันนิ่มซะก่อนจ้ะทุกคน แล้วก็เอามาเอ็ดแบบนี้ เสิร์ฟข้าว เสิร์ฟถั่วดำ แล้วก็เสิร์ฟกล้วยสุกจ้ะ นี่ ย่าเพิ่นกำลังเอ็ด เสิร์ฟ แล้วก็ห่อเห็นเด้ ย่าเพิ่นห่อ
นี่ สามแล้ววะ สามหรือสอง
สามได้
ฮะ
สาม
สาม
น้ำบ่เข้า
นี่เนาะ
น้ำมันก็จะเข้าทางกลาง
นี่เด้ ถ้าห่อข้าวต้มกะ
โอ้ ยายเอ็ดสองหอบบ่ได้
หอบเดียว
ไม่หอบเดียวพอ
นี่จ้ะ
มันเฮาจะบ่เอ็ดเป้งปานนั้น เอ็ดจริงน้อย
ๆ สิจ้ะ
อันนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่นห่อแล้วเนาะ ห่อแล้วเพิ่นก็คว่ำไว้แบบนี้จ้ะทุกคน คว่ำไว้แล้วก็ยายเพิ่นก็มัด มัดจุ่มใส่กัน เสื้อสามโคมแม่นบ่ เออ มัดแล้วเอามาทาง มาใส่กระโตก เอาให้เพิ่นเบิ่ง นี่จ้ะ สองเฒ่า คนพิการกับผู้เฒ่า เพิ่นลงดำนาไม่ได้ เพิ่นก็มาเอ็ดข้าวต้มสู่กิน <laughs> ห่อกินเนาะทุกคน คึดเยอะ ว่าละเอ็ดอัน บ้านแม่เอิ้นข้าวหัวเงาะเนาะ ข้าวหวานหรือว่าข้าวหัวเงาะ นี่เจ้าค่ะ เวลาห่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เอ็ดข้าวหัวเงาะนะเสิร์อัน เวลาเฮาต้มสุกแล้วเนาะ เอาคือไปนะ เวลาอันเฮาต้มสุกแล้ว เฮาก็เอามาปาดเนาะ ให้มันเย็นแล้วก็ปาดเป็นคำเป็นคำ โรยน้ำตาล ใส่เกลือหน่อยนึง แล้วก็โรยมะพร้าวขูดเนาะ ภาษาบ้านแม่ก็จะเอิ้นว่า ข้าวหัวหงอกจ้าทุกคน ก็เอ็ดกินเนาะ เอ็ดกินข้าวหวานหรือว่าข้าวหัวหงอกนี่จ้ะ แม่ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ เพิ่นก็นั่งห่ออยู่ในพื้น อยู่ในเตอฮ่มไม้จ้ะ ก็ประมาณนี้ ย่าเพิ่นเอ็ดสู่กิน <coughs> ขออภัยหลายๆ ทุกคน เอ็ดสู่กันกินเนาะ พอดีได้โกยมา โกยมาแต่อัน พอดีแม่กลับสกลเนาะ กลับสกล กลับสกลก็เลยได้โกย แล้วก็ซื้อโถมา ข้าวเฮาก็มีอยู่แล้วเนาะ โถก็ซื้อมา 20 บาทเนาะค่ะทุกคน ได้ตั้งหลาย ข้าวเฮาก็มีอยู่แล้ว ก็มาห่อกินเนาะ เอ็ดปันกันกินเนาะจ้าทุกคน ปันกันกิน อยู่เฮือนดีก็อยู่ซื่อๆ ก็เอ็ดกินของหวานเนาะ นี่ มันก็พากันเอ็ด
เหล้าของหวานให้มาถ่ายอีก
เออ สิถ่ายตอนต้มอยู่ ต้มแล้ว แล้วก็ตอนสุก แล้วก็ตอนสะเหลา ยังอีกหลายขั้นตอน เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนต้มกันเนาะจ้ะทุกคน ว่าจะเป็นแนวเลอเนาะ นี่จ้าทุกคน วิธีต้มข้าวต้มมัดเนาะ
อันนี้เบ๊ะนี่
ก็ตั้งแบบนี้เนาะจ้าทุกคน ตั้งเสิร์อัน ตั้งเสิร์หม้อนึ่งเนาะ แล้วก็เอาน้ำเสิร์จ้ะ เลี่ยงไว้ เลี่ยงแบบตั้งเนาะจ้ะ ถ้ามีปิ๊บก็ต้มเสิร์ปิ๊บได้เนาะ แม่บ่มีปิ๊บแม่ก็ต้มเสิร์หม้อนึ่ง เฮาก็เลี่ยงแบบตั้งไว้แบบนี้ ตั้งแล้วก็เสิร์น้ำเนาะ เสิร์ให้มันโทมแล้ววะ เสิร์น้ำให้มันโทม แล้วก็เอาไปค้างเสิร์เตา นี่จ้ะ นี่ค่ะทุกคน ก็ต้มไปเรื่อยๆ ใช้เวลาต้มหึงอยู่ได้จ้ะทุกคน ประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เราก็เอาใบตองปกอัน ปกปะเนาะ นี่ ปกปะแล้วก็ปิดฝาหม้อ นี่จ้าทุกคน เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนสุกเนาะ บัดนี้เนาะ นี่จ้าทุกคน บัดสุกแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ใบตอง ใบตองก็จะเหลืองแบบนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งหญ้าเพิ่นแกะเนาะ นี่ค่ะ นี่ นี่ เออ เวลาสุกก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคน นี่ค่ะ มีโกย มีถั่วดำเนาะ แล้วก็มีข้าวนี่จ้ะ จะเป็นแบบนี้ จะแซ่บเลยทุกคน กินเลยก็ได้เนาะ กัดกินเลยก็ได้ มันก็จะหวาน มันโถจักหน่อย รสชาติมันก็จะมันโถจักหน่อย แล้วก็มันก็ละหวาน หวานโกยเนาะจ้ะทุกคน
เออ
หวานโกย
โอ้ มีแต่เห่าเกิน
บัดแม่เอ็ดอันข้าวหัวเงาะ เดี๋ยวแม่ยังจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะจ๊ะทุกคน อันนี้แกะให้เบิ่งซะก่อนเนาะ ให้มันเย็นซะก่อนเนาะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะ
ในโซ่ตัวนี้มันคือบ่อยากอะไร เออ ลงไปพัดเด้
นี่จ้าทุกคน ก็มาขูด ขูดมะพร้าวเนาะ
ขาดนะ ขาดผืนนั้นนะ
ขูดมะพร้าวแล้วก็นี่ดิ ข้าวต้มก็แกะแล้วเนาะ คลุกแล้วบ่อันนี้นะ
ยัง
บ่ แกะแบบนี้จ้ะทุกคน
สิไปเอากระโมใหญ่มาใส่
แกะเป็นตอนแบบนี้แล้วก็ตัดเนาะ
ตัดเป็นชิ้น
ตัดเป็นชิ้นแบบนี้ ซิมก่อน เดี๋ยวซิมให้เบิ่งก่อน
ฮะ ตัดได้มันกินอันนั้นละ มาถ่ายทำไม
เอามา ได้ทางไหน
มันเห็นมันเด้
ตัดแล้วก็จะกวาดให้ โอ้ ตัวนี้นี่เลยทาง เลาะหนทาง
สวัสดีค่ะทุกคน
เอาอย่าบูเขา
ซิม
ซิมบ่ต้องใส่น้ำตาลนะ
เออ ใส่มะพร้าว
ไอ้บุญจะเอาเกลือค่อยไปใส่ อันนี้ เออ เอาไว้ใส่อันนี้เลย พูดเลยทำไมยาย บอกว่าค่อยสิเอ็นให้มันหมด ค่อยสิไปเอาหม้อใหญ่มาใส่มัน
นี่จ้ะทุกคน เอ็ดยังไม่ทันได้แล้ว แม่ซิมก่อน
นายแมงมีเลยเด้
เกลือมะพร้าวเนาะ
อันนี้น้ำตาลละมัน
พอจังหวะเนาะ
มันเลยแกะหมดได้เวลากัดตุยนะ โอ้ย เขาจะกัด เขาไปขำนะ
มันใส่จะกินข้าวต้มแล้วรถมาดำหน้าเนาะ อีเนาะ แต่ตอนเพิ่นมือค่อยว่า อัน เพิ่น
โอ้โห
อัน
เอาหมู เดี๋ยวเอากับเขาได้ก็สิงอกได้
อันยามบ้าน โอ้ย เราบ่งอกกันละ
โอ้ย โอ้โห ได้ละ
ยามบ้านเราเว้า อันสุกแล้วบอกข้าวต้มแล้วค่อยเว้าย่างเด้ว่ะ โอ้ย ข้าวต้มขี้ถี่นี่เนาะเราว่ะ เราลบมาอีเราก็ได้
เป็นยังได้กินก็ถึงกูมาดำนาซอยแล้วยังได้กิน
มารอบสอง มันมีงอกยามบ้านอะเขาค่อยเว้า เขาก็เบิ่งคนเว้าอยู่
โอ๊ย
บอกเอาอยู่บนไทยนะ
บอกอะไร สิมาบ่มา มาบ่มาตายานะ
จ้าทุกคน ตัดอัน
ไปลงไปเอากระน้ำ
ตัดเป็นตอนเนาะนี่
มันจะกินอันนั้น
ตัดเป็นตอนแล้วก็เสิร์ฟมะพร้าว มะพร้าวขูด
ว้าว
เงียบก่อน เงียบก่อน เสิร์ฟมะพร้าวขูดแล้วก็เสิร์ฟ
ไปขี่สามล้อซาเล้งลงไปไป
เสิร์ฟเกลือเนาะ แล้วก็เสิร์ฟน้ำตาล โรยน้ำตาล แล้วก็ขล้นแล้วบัดนี้ทุกคน แล้วก็แล้วแล้วบัดนี้
แล้วก็รับประทาน
เออ แล้วก็รับประทานแล้วบัดนี้ มาจ้าทุกคน มาแซ่บๆนำกัน
ย่าพาลงมาเบิ่งซะก่อนแป๊บนึง
ไปนั่งข้างย่า เดี๋ยวย่าพาลงไป ไปเร็วๆ
เอามาติดให้ย่าดู
น้ำพุก็งอแงเด้อทุกคน เพิ่นอยากกินอันเป๊ปซี่ เพิ่นฮ้อนเนาะ
ติดไม่ได้ น้องเอามาตีขาก่อนเหรอ
ให้ผมมาเข้าหวานเข้าโต้บ่จัก
นี่จ้ะทุกคน
อยู่ว่าจัก จักอยู่แต่บ้าน
โอ้ย เราก็ยากเลยเนาะ
เราอยู่บ้านที่สั่ง เอาเจ้าเอาลูกน้องมาลูกค่อยตีเด้อ ตีเด้อ
นี่จ้ะทุกคน